าง
พรหมลิขิต EP ที่ผ่านมาแฟนละครได้เห็นแม่นายการะเกด comeback นะคะ ซึ่งกระแสบอกว่าถึงแม้มาน้อย แต่ความแซ่บความร้ายและความสวยชัดเจนค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้เบลล่าราณี ถึงเบื้องหลังการกลับไปเป็นแม่นายการะเกดและหลังจากนี้จะได้เห็นแม่นายอีกไหม อยากเห็นความแซ่บของแม่นายอีกเจ้าค่ะ
น้อยไปเหรอคะเอาจริงก็ค่อนข้างจำได้อยู่นะคะ เพราะว่าเอาจริงดู rerun <laughs> ดู rerun บุพเพมาด้วยค่ะ แล้วก็ก่อนหน้าถ่ายก็คือก็นั่งทำอารมณ์กันรวมถึงบรรยากาศอะคือมันได้ด้วยแล้วเรามีพี่หยาพี่นุ่นด้วยไงคะมันก็เลยแบบ มันมาเร็ว ด้วยความที่ออกมาน้อยนั่นแหละค่ะ ก็เลยเหมือนมันต้องชัดมากอะแล้วมันมาเป็นภาพแบบๆด้วยอะทีนี้ก็เลยต้องชัดขึ้นไปอีก ก็เลยนั่งทำอารมณ์ก่อนเข้าฉาก
ทำการบ้านมันยังไงบ้าง
ใช้จินตนาการเยอะมากค่ะสำหรับภาคนี้สำหรับพรหมลิขิตอะค่ะก็ยากทั้งตัวพุดตานยากทั้งตัวการะเกดเลย คือ ภาพที่พุดตานเห็นน่ะก็ต้องมีความทั้งชัดทั้งเลือน
เออ
<laughs> มีความแบบเฮ้ยแบบเกิดอะไรขึ้นแต่แบบเห็นนะแล้วมันก็หายไปอย่างเงี้ยส่วนพอเป็นการะเกดปุ๊บก็ต้องเล่นให้ชัดเพื่อให้พุดตานเห็นชัด <laughs> เข้าใจไหม
เสี้ยว แบบเสี้ยวเดียวก็รู้เลยว่าแบบคนนี้เขารู้สึกอะไรเขาเป็นยังไง
อ่าใช่ใช่ค่ะคือเหมือนอารมณ์มันต้องชัดมันต้องเข้มข้นต้องชัดเจน
ทำอารมณ์นานไหมคะก่อนที่จะแบบเข้าฉากเลย
ไม่นานเท่าไหร่ค่ะก็ทำระหว่างที่พี่ๆเขาจัดไฟกันเราก็จัดไฟจัดกล้องเราก็
เออ เพราะเห็นแบบ
นั่งจอมอยู่ตรงนั้นไปเลย
เบื้องหลังแบบว่ามีการแบบเหมือนค่อยๆแบบเหมือนเกร็งขึ้นด้วยความแบบโกรธแค้น
เออใช่ใช่ก็คือเหมือนพี่นายเขาก็ให้เบลเล่นไปอ่ะก็คือเล่นจนถึงแบบพอถึงจุดที่รู้สึกว่าตัวเองพีคก็คือลุกเลยแล้วพอลุกปุ๊บก็แบบพอหันหลังกลับเท่านั้นอ่ะแบบ
แล้วกล้องมันก็แบบว่าปุ๊บ
เออมันแบบทุกอย่างมันผสานกันมันรับกันนะคะ
คิดถึงเหมือนกันไหมคะกับตัวละครการะเกด
ก็คิดถึงนะเล่นเป็นชีละมันดีค่ะ
ไม่มีแล้วหรอจะไม่มีแว็บมาในตาอีกแล้วหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันถ่ายเองยังจำไม่ได้เลย
ก็ต้องมาลุ้นนะคะว่าจะได้เห็นแม่นายการะเกดอีกไหม ไม่ใช่อะไรค่ะ อยากให้มาจัดการ อยากให้มาเจอกับแม่กลิ่น
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง